สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF154 EP นี้เป็น EP 4 เราจะมาถักแถวที่ 18 นะคะ แถวที่ 18 เป็นต้นไปนะคะ จะไม่มีในผังนะ ดูได้ทีละแถวเลยค่ะ จะพาขยายลาย จุดที่เริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดของตรงทางแยกถักเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นด้วยโซ่3 double crochet 2ตัว ข้างในลายสับปะรดเป็นโซ่3แล้วเราก็ถักซิงเกิลโซ่3ซิงเกิลโซ่3ถักทางแยกทางแยกจะเป็น double crochet 3ตัว ตรงกลางเป็นโซ่2แล้วก็ double crochet 3ตัว ทีนี้มาดูลายที่มันอยู่ตรงข้างกันกับลายสับปะรดตัวนี้นะคะ ถักโซ่2เริ่มฐาน ถัก double crochet 1ตัวนะคะ ตรงกลางเป็นโซ่3แล้วก็ถัก double crochet ลงไปอีก1ตัว โซ่2ถักทางแยกข้างในลายสับปะรดก็จะเป็นโซ่3ซิงเกิล แถวที่18นะคะ ข้างในลายสับปะรดจะเหลือช่องโซ่2ช่อง เริ่มขยายออกมาเป็นฐานแบบนี้1ชุดลาย ถักวนรอบค่ะ จบงานแถวที่18นะคะ ถัก double crochet ลงไป3ตัวตรงจุดเริ่มต้น พันหัวเข็มแทงลงไปตรงโซ่3ดึงห่วงขึ้นมาแล้วก็รวบ ขึ้นแถวต่อไปก็ย้อน 1 2 3ถัก double crochet อีก2ตัว จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดจะเหมือนกันแบบนี้นะคะ ข้างในลายสับปะรดก็จะเป็นโซ่3ซิงเกิล จาก2ช่องโซ่ก็จะลดเหลือ1ช่องโซ่ อันนี้ก็เป็นโซ่3แล้วเราก็ถักทางแยก คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะคะ ตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนค่ะ ดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักนะ พอทางแยกเสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ ลายสับปะรดตรงนี้ถ้ามันลดลงนะคะ ฝั่งทางนี้จะต้องเพิ่มขึ้นเพื่อให้ลายมันขยายออก โซ่3 double crochet ลงไปในช่องโซ่2ตัว แล้วก็ถักโซ่5เพื่อเป็นฐานของลายสับปะรดชุดต่อไป ฝั่งทางนี้ก็2ตัว โซ่3แล้วก็มาทางแยก ต่อจากทางแยกก็จะเป็นโซ่3ซิงเกิลช่องโซ่จะเหลือตัวเดียว1ช่วงลาย แถวที่19ค่ะ ต่อไปแถวที่20นะคะ แถวที่19จบงานที่เดิม แล้วก็ขึ้นทางแยกมา ทางแยกก็โซ่3 double crochet 2ตัว โซ่3ซิงเกิล ลายสับปะรดช่องโซ่สุดท้ายจะหายไป แล้วเราก็ถักทางแยก double crochet 3ตัว โซ่2 double crochet 3ตัว สับปะรดชุดแรกตรงนี้จะเป็นฐาน6นะคะ ต่อไปตรงนี้ จะเป็นฐาน11ค่ะ ถักด้วยโซ่3ถัก double crochet ลงไปทั้งหมด11ตัว ตัวที่7 8 ตัวที่9 10แล้วก็11โซ่3แล้วเราก็ถักทางแยก ถักซ้ำแบบนี้ทั้งหมด10ชุด ทางแยกก็จะเป็นโซ่3ขั้นกลางด้วยโซ่2แล้วก็ double crochet ลงไปอีก3ตัว แล้วตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิม โซ่3 single crochet ลงมา1ชุดลายก็จะถักแบบนี้ ช่วงนี้ปิดนะคะ ชุดนี้จะเปิด แถวที่21นะคะ มันจะขั้นด้วยโซ่2แล้วเราก็ถักทางแยก ลายสับปะรดอันเดิมตัวนี้ที่เป็นตัวเล็กมันถูกปิดแล้วนะ มาดูลายสับปะรดตัวลายใหญ่ โซ่3นะคะ ถัก double crochet โซ่1 double crochet โซ่1ลงไปบนฐานเดิม มันจะได้ออกมาเป็นฐาน11อย่าลืมขั้นด้วยโซ่ใช้ลายสับปะรดฐาน11นะคะ มันใหญ่ขึ้น มันจะทำให้งานกลางออก โซ่3ทางแยก ทางแยกก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ double crochet 3ตัว โซ่2 double crochet 3ตัว1ชุดลายแถวที่11ลายเดิมถูกปิดลายนี้ถูกเปิด แถวที่22นะคะขึ้นทางแยก พอเราขึ้นทางแยกมาเสร็จแล้วนะมันจะขั้นด้วยโซ่2ถักลงไปตรงนี้ตรงโซ่3นี่ค่ะ double crochet 3ตัว โซ่สอง แล้วก็ข้ามมา ตัวทางแยกจะถักแบบนี้นะคะ สามตัวขั้นด้วยโซ่สอง สามตัวโซ่สอง แล้วก็สามตัว ข้างในค่ะ ในลายสับปะรดเป็นโซ่สาม single crochet ลงไป ในช่องโซ่ ในตัวนี้นะ ช่องโซ่ที่คั่นระหว่าง double crochet หนึ่ง สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ห้า หก ถ้าเราขึ้นฐาน11เราจะได้ช่องโซ่ด้านบนเนี่ย9ช่อง พอ9ช่องเสร็จแล้วเราก็ถักโซ่สาม ทางแยก โซ่สอง ข้างในลายสับปะรดนะคะ จะเป็นโซ่สามซิงเกิล ทางแยกจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แถวที่22นะคะ แถวที่22ลายเราจะขึ้นตรงนี้ ตรงช่องตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลื่อนห่วง ตอนที่จบแถว21เราจบแบบนี้นะ โซ่สอง แทงลงไปตรงโซ่แล้วดึงผ่าน แล้วเราก็เลื่อนห่วงมา เลื่อนห่วงมาที่ช่อง ขึ้นโซ่สาม ถัก double crochet ลงไปอีก2ตัว คั่นด้วยโซ่หนึ่ง ให้ระวังตรงจุดที่เป็นทางแยก ข้างในลายสับปะรดมันจะถักเหมือนเดิม แต่ว่าจำนวนช่องโซ่มันจะลดลง ตรงนี้เราจะขึ้นแค่ครึ่งเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนวนกลับมามันจะมาเติมอีก3หลัก โซ่สอง มันจะแยกออกมาเป็น2ชุด เพื่อจะขึ้น ลายสับปะรดชุดต่อไป ข้างในลายสับปะรดใช้โซ่3ซิงเกิล ช่องโซ่มันจะลดลงจาก9แถวนี้จะเหลือ8ให้ระวังจุดนี้ แถวต่อไปตัวทางแยกมันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ช่องนี้ ช่องนี้ คั่นกลางด้วยโซ่หนึ่ง แถว23 pattern จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้มันจะคั่นด้วย โซ่หนึ่ง ทางแยกมันจะออกมาเป็น2คู่ ข้างในตัวเนี้ยมันจะลดจาก9เหลือ8ต่อไปนะคะ ขึ้นทางแยก โซ่ที่คั่นเป็นโซ่3แล้วเราก็ถักทางแยก โซ่3แล้วก็ซิงเกิลข้างในลายสับปะรด มันจะลดจาก8เหลือ7ตรงชุดทางแยกเดี๋ยวตอนจบมันจะมาเติมตรงนี้อีก3ตัวนะคะ อันนี้คั่นด้วยโซ่3แถวที่25นะคะ ตอนที่เริ่มต้นถักเราก็ขึ้นทางแยกมา โดยการถักโซ่3 double crochet อีก2ตัว โซ่ตรงนี้เป็นโซ่5แล้วเราก็ถักทางแยก โซ่3ข้างในลายสับปะรดจะเหลืออยู่6ตัว ตรงนี้ก็เป็นโซ่3ถักทางแยกถูกคั่นด้วยโซ่5ถักแบบนี้วนรอบนะคะ EP ต่อไปเราจะเริ่มต้นถักแถวที่26ค่ะ เพื่อที่จะขึ้นฐานของลายสับปะรดลูกเล็กตัวนี้ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักนะคะ พี่เมย์จะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ คุณสามารถอ่านแล้วก็ตามลิงก์ไปดูได้ ถ้าดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอคำอธิบายจะโชว์ออกมาค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ